ครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับวันนี้ ผมลองของแปลกนะครับอันนี้เป็น หมูกระทะนะครับหรือสิ้นดาดนะครับภาษาลาวนะครับที่เมืองหลวงพระบางนะครับแล้วก็ ผมลองใส่นี่เขาบอกเป็นแจ่วจีนนะครับอันนี้หม่าล่านะครับหม่าล่าก็คือพริก Sichuan นะฮะ บอกเครื่องปรุงก็จะเป็นน้ำแดงๆอย่างเงี้ยเป็นซุปแบบจีนนะฮะเป็นซุปแบบ เผ็ดแล้วก็มีน้ำมันเยิ้มนะอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วมาปรุงเป็นแจ่วจีนนะครับ ก็เป็นอย่างนี้ครับมาเป็นน้ำพริกเผาแบบจีนแต่ว่ามีหม่าล่าด้วยนะครับ อาจจะมากับคนหูหนานนะฮะเพราะว่าคนหูหนานมาทำมาหากินในลาวเยอะนะ ผมทดลองดูวันนี้ใส่จากน้ำซุปธรรมดา แปลงให้เป็นซุปหม่าล่านะครับ กับการกินหมูกระทะนะครับว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับ มันก็เริ่มละลายนะครับนะฮะ ผมลองใส่เท่านี้ก่อนนะฮะ อันนี้ผมเอากุ้งแห้งมาใส่นะครับ ผมชอบกินกุ้งแห้งในน้ำมันนึกถึงเหมือนเย็นตาโฟสมัยก่อนตอนเด็กๆที่อยู่ปากใต้นะครับ สงสัยต้องใส่เพิ่มนะเนี่ย รสชาติมันจะยังไม่นั่น กับเนื้อก่อนนะครับ นี่ราคา 60,000 กีบครับบุฟเฟ่เนี่ย กินเป็นบุฟเฟ่นะฮะ เขาเรียกสิ้นด่านนะครับสิ้นก็คือสิ้นชิ้นเนื้อนะครับ เอามาดาดมาย่างมาในเนี่ย ต้องไปหาช้อนก่อนครับ เริ่มออกรสหม่าล่า ได้ครับถ้าคนกินหม่าล่าเป็นนะ กินพริก Sichuan เป็นเนี่ยจะชอบรสอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมใส่เพิ่มครับใส่เพิ่มครับ ลองชิมดู ใช้ได้ครับ เป็นพริกเผาแบบจีนนะครับใส่พริก Sichuan ด้วย นะฮะ ก็เป็นน้ำซุปพริก Sichuan ไปแล้วนะครับ ดูหน้าตาใช้ได้ ชิมครับชิม ใช้ได้ครับ อร่อยดีครับ แต่ต้องชอบหม่าล่านะ การทดลองประสบความสำเร็จด้วยดีครับ นี้เขาขายในลาวถุงละ 5,000 กีบก็ประมาณ 20 บาทนะครับ ใช้ได้ครับ แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ผมก็มีคลิปแปลกๆลองอะไรแปลกๆเงี้ยมาฝากกันนะครับ กับหม่าล่านะครับซุปหม่าล่าที่หลวงพระบางนะครับ แต่ว่าเอามาจากของจีน